ชาวราศีมังกรฮะกับเรื่องที่คนโฟกัสเป็นพิเศษครับในช่วงสัปดาห์นี้ฮะคือดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 30นะครับมิถุนาคือวันจันทร์นี่แหละแล้วก็จนถึงวันที่ 6 กรกฎาคมถึงวันอาทิตย์ที่ถึงข้างหน้านี้นะฮะเรื่องแรกครับ ชาวมังกรให้รู้ว่าช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่การพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จมากขึ้น เป็นช่วงที่งานนะครับคืบหน้าเดินหน้ามีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาแน่ๆฮะเพราะว่าดาวศุกร์ดาวการงานโคจรอยู่ใน ตำแหน่งปุตตะนะฮะโคจรเกษตราธิบดีมีความลงตัวในเรื่องงานมากยิ่งขึ้นนะครับงานเริ่มคลิกนะครับเริ่มจับทางได้เริ่มมีความสุข หรือเริ่ม ปลดเปลื้องความกังวลนะครับบางทีอาจจะไม่สุขอะแต่ว่าไอ้ปัญหาที่ คาราคาซังเนี่ยมันเริ่มมีทางออกนะครับมันก็สบายใจหรือโล่งโปร่งใจขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับงานที่ต้องแก้ปัญหามันเริ่มที่จะเคลียร์และจัดการกับปัญหาได้แถมมีงานโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาแต่ว่าต้องบอกว่างานโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาเนี่ย มันเป็น งานเล็กงานน้อยงานย่อยนะครับเข้ามาเป็นระยะมากกว่าที่จะเป็นงานก้อนใหญ่ก้อนเดียวนะครับแต่ข้อดีคืองานเล็กๆน้อยหลายเรื่องเนี่ย บางทีเรายังสบายใจนะครับมากกว่าปัญหาก้อนใหญ่ก้อนเดียวนะครับฉะนั้น งานสัปดาห์นี้มันจะคืบหน้าผลงานต่างๆถือว่าน่าพอใจ ปัญหาหลายเรื่องนะครับ คลี่คลายนะฮะ จัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดีนะครับจังหวะดาวไม่เสีย แถมหนำซ้ำ จังหวะดาวเกี่ยวกับเรื่องของการหารายได้พิเศษเด่นนะครับเผื่อเพื่อนมีวิธีหรือมีวิธีอะไรหรือว่ามีการจัดการปัญหาต่างๆหรือว่ารายได้ต่างๆมีข่าวดีนะครับมีทางแก้ทางออกนะฮะ จังหวะดาวเกี่ยวพันกับเรื่องของคนเด่น ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีเรื่องอะไรต้องคิดต้องทำต้องแก้ต้องเคลียร์ต้องจัดการเกี่ยวกับคน ลุยเต็มที่ได้นะฮะเผื่อต้องมีการสะสางงานเคลียร์ปัญหาการเจรจาหรือมีเรื่องวานให้ใครช่วยเหลือนะครับคือจังหวะดาวเนี่ยมันดีในมุมของงานแก้เคลียร์คุย ขอร้องขอความเมตตาขออนุมัติ หรือยื่นเรื่องสำคัญนะครับเนี่ยฮะสามารถทำในช่วงนี้ได้นะครับ จังหวะดาวที่เกี่ยวพันกับผู้ใหญ่นะครับท่านยังเมตตาอยู่แต่ว่า ท่านมักจะหา งานนะครับบางทีหาปัญหาจุกจิกให้เราต้อง รับผิดชอบนะครับผมก็เลยดูว่าช่วงนี้จึงที่ไปนะครับ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานการแก้การเคลียร์การจัดการเรื่องสำคัญอะไรก็ตาม หลายๆอย่าง มันค่อนข้างจะลงตัวและคืบหน้าในผลลัพธ์นะฮะเราดูผลลัพธ์นะ เราไม่ดูมันยากลำบากแค่ไหนเพราะว่า อย่างน้อยมันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำมันสำเร็จนะฮะ ฉะนั้นเราดูผลลัพธ์ว่าถ้ามันสำเร็จมันคือ ได้ตามเป้าหมายของเรานะครับแต่ถามว่ายุ่งยากวุ่นวายไหมสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างยุ่งยากวุ่นวายหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อภารกิจต่างๆหรือปัญหาจุกจิกกวนใจไม่สบายใจ มันยังพอ มีคนช่วยนะครับผมจะเรียกว่า ไอ้ทุกปัญหาทุกอย่างทางอื่นนะครับที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับงานแล้วนะครับบางทีมีเรื่องส่วนตัวบางทีมีเรื่องเอกสารบางทีมีเรื่องครอบครัวมีเรื่องอะไรที่จุกจิกหลากหลายอย่างนะฮะจบสวยนะครับเราดูผลลัพธ์ว่าจบสวยนะครับโอเคครับทีนี้มันมีเรื่องของความรักนะครับเพื่อนๆถ้าใครที่ โสดอยู่นะฮะช่วงนี้ดาวพุธโคจรเล็งนะครับ มันสามารถจะคุยหรือว่าถ้าสินดี คุยจีบ โน้มน้าวใจหรือว่า มีโอกาสทำกิจกรรมอะไรด้วยกันนะครับก็มีความสุขเป็นพิเศษฉะนั้นถ้าดูโดยรวมแล้วก็เห็นเด่นชัดได้ว่าเรื่องของความรัก เรียกว่าน่าพอใจนะครับเรื่องของการคุยหรือจีบก็ถือว่าผลลัพธ์อย่างน้อย ก็เป็นช่วงสัปดาห์ที่ คุยแล้วใกล้ชิดขึ้นนะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนนะฮะดาวความรักช่วงนี้ดวงแฟนเสริมนะฮะก็พอจะพึ่งพาอาศัย ไว้วานได้ช่วยนะฮะหรือมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันหรือก็มีความสุขนะครับช่วงดาวมันดีนะข้อดีอย่างครับคือเรื่องของคน ช่วงนี้มีดวง เขาเรียกว่าคนขอความช่วยเหลือนะครับไม่ใช่แค่ เราขอให้ใครช่วยก็ยังมีอาจจะเป็นคนที่ทำงานหัวหน้าบางส่วนบางฝ่ายหรือบางทีญาติพี่น้องนะครับอะไรก็ตามเนี่ยเป็นช่วงที่เราจะเป็นคนที่คนนึกถึงบ่อยนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เพราะว่า ใครที่เดือดร้อนไม่สบายใจอึดอัดใจทุกข์กังวลสิ่งใดก็ตาม จะมานึกถึงเราแล้ววานให้เราไปช่วยนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะคัดกรอง กันไปช่วยใคร ได้มากน้อยแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่งนะครับมุมดาวระยะนี้ จุดเด่น ที่เห็นและเด่นชัดเป็นพิเศษ คือเรื่องของจะเรียกว่าวาจานะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆนะครับถ้า มีเรื่องอะไรที่อยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์อยากจัดการอยากแก้ อยากทำให้มันเรียบร้อยนะครับวาจามาเด่นก็สามารถพูดคุยโน้มน้าวหรือแม้แต่ อยากให้ใครทำอะไรให้ คนจะช่วยและจัดการเรื่องต่างๆนานานั้นให้ได้สำเร็จนะครับก็เรียกว่าอย่างน้อย ไม่ใช่ว่าเราช่วยเหลือใครนะฮะจะมีคนช่วยเหลือเราด้วยนะครับถ้าเราจำเป็นต้องหาคนช่วยนะฮะแต่ต้องระวังอย่างคือสุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้ร่างกายจะใช้ร่างกายเยอะนะเพราะว่า เรื่องของงานและภารกิจอื่นและมีการเดินทางนะฮะจะใช้ ร่างกายพลังงานเยอะมันก็จะมีโอกาสได้ป่วยไข้ไม่สบายหรือนอนพักผ่อนน้อยนะครับมันก็จะมีเหตุให้ ร่างกายไม่ค่อย 100% ครับในช่วงสัปดาห์นี้ก็ดูแลร่างกายเป็นพิเศษนะครับโอเคฮะแล้วก็เรื่องของเลขมงคลครับมีดังนี้มีเลข1328ที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข5สีครับมีดังนี้มีสีดำนะฮะมีสีแดงมีสีเหลืองแล้วก็มีสีม่วงสีที่เลี่ยงคือสีเขียว วันนะครับมีวันพุธนะครับวัน พฤหัสนะครับแล้วก็วันอาทิตย์วันที่ติดขัดคือวันอังคารครับฮวงจุ้ย โชคลาภครับสัปดาห์นี้ทำความสะอาดให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาคือห้องครัวครับให้โล่งให้โปร่งเท่าที่ทำได้นะฮะในส่วนของ ครัวนะฮะเรียกว่ามันกระตุ้นโชคลาภฮวงจุ้ยอยู่จุดนั้นนะครับในช่วงสัปดาห์นี้โชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ